สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เราก็มารับ พาผิวเรามารับวิตามินซีนะคะ ตอนนี้แดดแรงมากเลยนะคะ เราก็จะรอนิดนึงนะคะ เราอีกประมาณ 5 นาทีเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ รถเราจอดอยู่ตรงนี้ เราก็จะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเราพามาชมบรรยากาศตรงนี้นะคะ ก็จะมีทางเขาลงมา แล้วก็ทางเขาก็จะเดินไปออกกำลังกายนะคะ ก็จะมีรถจอดเยอะแยะเลยเต็มไปหมดเลยนะคะ เราก็สักพักเราก็จะกลับบ้านแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เราร้อนนะคะ เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เราจะพาเดินกลับบ้านนะคะ ไป เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ โอ้ เราจะพากลับบ้านแล้วนะคะ เราก็จะกลับไปบ้านเรานะคะ เรากลับไปหารถแล้วนะคะ ตอนนี้เราร้อนมากเลยนะคะ แดดร้อนมากนะคะ เซฟฟี่ไม่ได้แล้วนะคะ แดดมันร้อนนะคะ 5 โมงครึ่งนี่แดดร้อนถึงกับบ่าย ประมาณบ่าย 2 นะคะ ตอนนี้นี่ร้อนมากค่ะ ประมาณสัก ตอนนี้เราได้ประมาณ 1 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ ถ้าเราจะดู เราต้องดูแบบนี้นะคะ เพราะว่าแดดมันมีแสงแดดเยอะนะ มันร้อน เรามองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวสักพักนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ใครเข้ามาดู ใครมาชม ฝากกดไลค์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบาย เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบาย ใครเข้ามาดู ใครมาชมแล้วกดติดตามให้หน่อยนะคะ เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบาย